Midnight Tales World เรื่องเล่าขานยามวิกาล
เรื่องเล่าที่เพื่อนๆกำลังฟังอยู่นี้ เป็นเรื่องเล่าจากทางบ้านที่ส่งเข้ามานะครับ โดยเรื่องนี้คุณก้องประสบพบเจอมา ในตอนที่คุณยายทวดของเขาเสียชีวิต และคุณก้องเนี่ยจะต้องเดินทางกลับไปร่วมงานศพของคุณยายทวดเขา ที่บ้านเกิดเป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดเลยนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับฟังเรื่องราวของคุณก้อง ผมอยากจะรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแบ่งปันเรื่องราวหลอนๆต่อไปนะครับ เริ่มเรื่องเลย คุณก้องเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนและทำงานในกรุงเทพตั้งแค่จบม หก ตั้งแต่เข้ามาอยู่กรุงเทพ คุณก้องเองก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยสักครั้ง วันหนึ่ง คุณก้องก็ได้รับจดหมายจากที่บ้านที่ส่งมาแจ้งข่าวว่า คุณย่าทวดของคุณก้องเนี่ยท่านเสียแล้ว ให้คุณก้องเดินทางกลับบ้านเพื่อมาร่วมงานศพ ด้วยความที่คุณก้องไม่ค่อยสนิทกับทางญาติฝั่งแม่เท่าไหร่ เลยจำได้ลางๆว่ายายทวดแกชื่อยายสาย เป็นคนเงียบๆที่ชาวบ้านหวาดกลัว ก้องไม่ได้กลับไปที่นั่นเกือบ สิบห้า ปีแล้ว ตั้งแต่พ่อแม่เขาเสีย แต่ด้วยความอยากรู้และคิดว่าคงได้ที่ดินขายทำเงิน เขาจึงขับรถโฟร์วีลคู่ใจมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานทันที คุณก้องขับรถไปเรื่อยๆ บนถนนลูกรังแดงเถือก ตัดผ่านป่าดงดิบ สองข้างทางมีแต่ต้นไม้สูงทึบ บรรยากาศมันอึมครึมผิดปกติ ทั้งที่เป็นเวลาบ่ายสาม แต่ฟ้ากลับมืดเหมือนหกโมงเย็น หมอกจางๆลอยต่ำเรี่ยพื้นดิน พอรถเลี้ยวเข้าเขตหมู่บ้าน คุณก้องสังเกตเห็นบางอย่าง บ้านเรือนไทยยกใต้ถุนสูงทุกหลัง ปิดหน้าต่างเงียบกริบ ไม่มีเด็กวิ่งเล่น ไม่มีคนนั่งคุยกันหน้าบ้าน บรรยากาศวังเวงเหมือนหมู่บ้านร้าง คุณก้องขับรถไปจอดที่วัดป่าท้ายหมู่บ้านซึ่งเป็นสถานที่จัดงานศพ ศาลาวัดเก่าทรุดโทรมตั้งอยู่กลางลานดิน มีโลงไม้สักทองแกะสลักลวดลายเทพพนมตั้งอยู่ แต่สิ่งที่แปลกคือ โลงนั้นถูกพันด้วยสายสิญจน์สีแดง แทนที่จะเป็นสีขาว และมีตะปูตอกตรึงฝาโลงได้อย่างแน่นหนาทุกมุม ลุงจ่อยเข้ามาทักคุณก้องเป็นคนแรก มาถึงแล้วเหรอ ไม่เจอหน้าตั้งแต่ยังเด็กเลยนะ คุณก้องรีบหันไปมองทางลุงจ่อย สิ่งที่เห็นคือ ลุงจ่อยแกเป็นสัปเหร่อ ร่างแกผอมแห้งจนเห็นซี่โครง ตาข้างซ้ายบอดสนิท ส่วนตาขวาก็มองมาที่คุณก้อง ทำเอาคุณก้องขนลุกขึ้นมาเลย คุณก้องยกมือไหว้ลุงจ่อย และถามไปด้วยความสงสัย ครับลุง ทำไมหมู่บ้านเงียบจังครับ ลุงจ่อยเงียบไปสักพัก พร้อมกับยิ้ม และตอบกลับมาว่า มันยังไม่มืด พวกมันยังไม่ออกมา คืนนี้เอ็งต้องนอนเฝ้าศพยายเอ็งคนเดียวนะ ชาวบ้านเขาไม่กล้าอยู่ด้วย ทำไมล่ะครับ ผีหลอกเหรอ คุณก้องถามแบบทีเน่นทีจริง ลุงจ่อยหุบยิ้มทันที แกเดินเข้ามาใกล้คุณก้องจนได้กลิ่นยาเส้นจากตัวลุงจ่อย แล้วกระซิบเสียงข้างหูคุณก้องว่า ยายทวดของเอ็งไม่ได้ตายธรรมดา แกคายของไม่ทัน ของมันเลยกินตัว คืนนี้อย่าเปิดโลงเด็ดขาด ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร เข้าใจไหม คุณก้องก็ได้แต่ยิ้มตอบรับ พร้อมกับพยักหน้า เพราะคิดว่าลุงจ่อยคงพูดอำขำๆ คืนนั้นคุณก้องต้องนอนเฝ้าศพยายทวดสายบนศาลาวัดคนเดียวจริงๆ ชาวบ้านรีบกลับบ้านกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดสนิท ทิ้งไว้แค่คุณก้องกับหมาวัดสองสามตัวที่นอนหมอบตัวสั่นดิกๆอยู่ใต้ศาลา คุณก้องบอกว่าบรรยากาศตอนตีหนึ่งเงียบมากจนได้ยินเสียงหายใจตัวเอง คุณก้องนอนเล่นมือถือแก้เบื่อ แต่สัญญาณเน็ตก็ขาดขาดหายหายๆเพราะเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างห่างไกล พอนอนเล่นไปได้สักพักกำลังจะเคลิ้มหลับ แล้วคุณก้องก็ได้กลิ่นลอยมาบางๆ มันไม่ใช่กลิ่นธูปเทียนหรือกลิ่นฟอร์มาลีน แต่มันเหมือนกับกลิ่นที่เวลาเราไปเดินตลาด โซนที่เขาขายพวกเนื้อสด ไก่สดประมาณนั้น กลิ่นคาวเลือดสดๆ ผสมกับกลิ่นสาบสางเหมือนซากสัตว์เน่า กลิ่นมันลอยโชยมาจากทางโลงศพ แต่ด้วยความที่ตามหมู่บ้านแถวนี้เขาเลี้ยงไก่ไว้กินกันเองอยู่แล้ว คุณก้องจึงไม่ได้ใส่ใจอะไร คิดว่าคงเป็นชาวบ้านแถวนี้เขาเฉียดไก่ทำกับข้าวละมั้ง คุณก้องเลยข่มตานอนต่อ แต่สักพัก คุณก้องก็ได้ยินเสียง เหมือนมีเล็บขูดไม้ดังขึ้นแผ่วๆ คุณก้องสะดุ้ง ลุกขึ้นสร้างมองไปที่โลงศพที่ตั้งอยู่ห่างไปไม่ถึง ห้า เมตร แสงเทียนวูบวาบทำให้เงาของโลงดูบิดเบี้ยว คุณก้องพยายามคิดว่าอาจจะเป็นแค่หนูหรือเสียงหมาข้างล่างมันขุดดินนอนหรือเปล่า แต่ยังไม่ทันหายสงสัย คุณก้องก็ได้ยินเสียงอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นเสียงที่ดังมาก เสียงเหมือนมีคนกระแทกฝาโลงจากด้านใน ดังจนฝุ่นร่วงลงมาจากเพดาน หมาวัดที่นอนอยู่ใต้ศาลาส่งเสียงร้องเอ๋งเอ๋งแล้ววิ่งหนีหายไปในความมืด คุณก้องใจเต้นตุบๆ เหงื่อไหลทั่วตัว คิดในใจว่าโดนแล้วแน่ๆ เขาหยิบไฟฉายส่องไปที่โลงศพ สายสิญจน์สีแดงที่พันรอบโลงหลุดมากองอยู่ที่พื้น คุณก้องเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่เดินไปยังไม่ทันถึงโลง ก็มีเสียงของหญิงแก่หัวเราะเบาๆ พร้อมกับพูดว่า เดินเข้ามาหายายสิลูก มาเปิดออกให้ยายที ยายหายใจไม่ออก คุณก้องตกใจมาก ทำไฟฉายหล่นลงพื้น อยากจะวิ่งลงจากศาลา แต่พยายามก้าวเท้ายังไงก็ก้าวไม่ออก คุณก้องพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่กลับไม่มีเสียงออกมาเลย เขาพยายามดิ้นอยู่นานจนในที่สุดก็สามารถกลับหลังหันออกมาได้ แต่สิ่งที่เขาต้องเจอคือ คุณก้องก็เห็นเงาดำทะมึนยืนขวางทางขึ้นลงบันไดอยู่ รูปร่างเหมือนคน แต่สูงโหย่ง แขนยาวผิดปกติยืนนิ่งไม่ไหวติง คุณก้องรีบถอยกลับเข้ามาในศาลา แล้วรีบมุดเข้าไปในมุ้งเก่า พยายามสวดมนต์บทที่พอจำได้ แต่ปากมันสั่นจนท่องผิดผิดถูกถูกๆอยู่อย่างนั้นทั้งคืน โดยมีเสียงขูดโลงและเสียงเดินลากเท้าวนเวียนรอบศาลา คุณก้องนอนสวดมนต์จนไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปตอนไหนด้วยความเหนื่อยจากการเดินทาง พอรู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้ว
คุณก้องลุกออกมาจากที่นอนด้วยสภาพร่างกายที่อิดโรย ทั้งเหนื่อยจากการเดินทาง ทั้งเรื่องที่เจอเมื่อคืน ลุงจ่อยเดินขึ้นมาบนศาลา พร้อมปิ่นโตข้าว แกยิ้มและหัวเราะเบาๆเหมือนรู้ว่าเมื่อคืนนี้คุณก้องเจออะไรมาบ้าง ยังไม่ทันที่คุณก้องจะเอ่ยปากพูดอะไร ลุงจ่อยก็พูดออกมาก่อนว่า วันนี้ไปที่บ้านยายเองซะ ไปเอาของที่แกสั่งเสียไว้ แล้วรีบกลับมาทำพิธีเผาเย็นนี้เลย กูจะไม่เก็บศพไว้อีกคืนแล้ว มันแรงเกินไป กินข้าวแล้วรีบไป มันจะไม่ทันเวลา หลังจากที่คุณก้องกรข้าวเสร็จ เขาก็ขับรถไปที่บ้านยายสาย เป็นเรือนไทยไม้สักทรุดโทรม มีต้นไม้ขึ้นรก แม้กระทั่งบนตัวบ้าน เหมือนไม่มีคนอยู่มาหลายสิบปี คุณก้องบอกว่าบ้านของยายทวดสายตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดกับป่าช้าเก่า ไม่มีบ้านคนตั้งอยู่แถวนั้นแม้แต่หลังเดียวนะครับ และไกลออกมาจากหมู่บ้าน สี่ถึงห้า กิโลเลย พอเปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้นตีเข้าจมูก ภายในบ้านเต็มไปด้วยหิ้งพระ แต่ว่ามันไม่ใช่หิ้งพระ มันคือหิ้งบูชาผี บนหิ้งมีหัวกะโหลกสัตว์แห้งๆ มีดหมอลงอาคม และขวดน้ำมันพรายวางเรียงรายเป็นสิบขวด แต่สิ่งที่สะดุดตากล้องที่สุดคือ พานทองเหลืองที่มีกระดาษเขียนด้วยลายมือขยุกขยิกวางอยู่ พร้อมกับเขี้ยวเสือกลวงอันใหญ่ ข้อความในกระดาษเขียนว่า ใครรับมรดกข้าต้องรับปู่ไปเลี้ยงต่อ ถ้าไม่รับ มือตาย คุณก้องมือสั่น และแดกเข้าใจแล้วว่าทำไมชาวบ้านถึงพูดกันว่า ยายทวดสายแกน่าจะเป็นร่างทรง หรือคนที่เล่นของหนัก จนของเข้าตัวกลายเป็นปอบ หรือผีอะไรสักอย่าง และตอนนี้แกกำลังหาตัวตายตัวแทน คุณก้องรีบเก็บของบนหิ้งและพานตามคำสั่งของลุงจ่อย เพราะตัวคุณก้องเองก็อยากจะกลับกรุงเทพเต็มทีแล้วครับ เพราะรับไม่ไหวกับทั้งเรื่องที่เจอมาเมื่อคืน และทั้งสายตาของชาวบ้านที่มองคุณก้อง และคำซุบซิบต่างๆ นานาของชาวบ้าน คุณก้องสะดุ้งโหย เสียงปิดประตูดังลั่นด้านหลัง เขาหันไปมองเห็นเงาคนแวบผ่านหน้าต่าง เขาตัดสินใจไม่เอาอะไรทั้งนั้น วิ่งหนีออกจากบ้านกระโดดขึ้นรถ แล้วบึ้งกลับวัดทันที พอกลับมาถึงวัด ก็เห็นลุงจ่อยเร่งให้ชาวบ้านช่วยกันขนโลงลงจากศาลาไปที่กองฟืนกลางแจ้ง เพราะวัดป่าตามชนบทจะยังไม่มีเตาเผานะครับ จะใช้เป็นวิธีเผาเชิงตะกอนกลางแจ้ง คุณก้องก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมชาวบ้านที่มาช่วยงานมีไม่ถึงสิบคน ทุกคนหน้าตาตื่นตระหนก ถือจอบถือเสียม เหมือนมารบมากกว่ามางานศพ
หลังจากที่เตรียมสถานที่เผาเสร็จ ลุงจ่อยแกก็ตะโกนขึ้นมาครับว่า ฟังสั่งกูให้ดี พอจุดไฟแล้ว ห้ามใครหันหลังกลับไปมอง ห้ามขานรับเสียงเรียก และห้ามไฟดับเด็ดขาด
คุณก้องยืนถือดอกไม้จันทน์และเดินเข้ามาวางไว้บนโลงศพของคุณยายทวด เพื่อแสดงความเสียใจเป็นครั้งสุดท้าย คุณก้องมองดูโลงศพที่ตั้งอยู่บนกองฟืนสูงท่วมหัว หลังจากที่คุณก้องวางดอกไม้เสร็จ ลุงจ่อยแกก็ราดน้ำมัน และจุดไฟเผาทันที โดยไม่รอให้ชาวบ้านที่มารวมงานได้มาวางดอกไม้เลย ไฟเริ่มลุกโชนกินเนื้อไหม้ ควันดำโขมงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าที่เริ่มมืดมิด แต่เผาไปได้ไม่นาน คุณก้อง ลุงจ่อย และชาวบ้าน แม่ไม่เชื่อสายตาตัวเอง วิ่งหนีหาที่หลบกัน เสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมาจากในโลง มันไม่ใช่เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด ฝาโลงเปิดออก ร่างของยายทวดสาย ยืนขึ้นบนกองไฟ ลุงข่อยตะโกนเสียงดังสั่งให้ชาวบ้านทุกคน ช่วยกันเอาน้ำมันราด และหาไม้มาเติม ในขณะที่ลุงจ่อยแกสาดน้ำมนต์และกำลังสวดมนต์อะไรสักอย่างไปด้วย แต่ร่างหญิงชราที่ผิวหนังไม่เกรียม ตาเบิกโพลงถลนออกมานอกเบ้า ลิ้นยาวเฟื้อยห้อยตกลงมาถึงอก ตัวบิดงอผิดรูปผิดร่าง ลุกขึ้นยืนบนกองฟืน ทั้งที่ไฟกำลังไหม้ตัว แต่ดูเหมือนแกจะไม่รู้สึกเจ็บปวด แกจ้องเขม็งมาที่ก้อง แล้วกระโจนลงมาจากเชิงตะกอน มึงจะเผากูระ ไอ้พวกเนรคุณ ชาวบ้านวงแตกกระเจิงวิ่งหนีตายกันไปคนละทิศละทาง คุณก้องขาแข็งก้าวไม่ออก ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น ร่างที่ไฟลุกท่วมของยาย ค่อยๆ คลานสี่ขาเหมือนหมา ตรงเข้ามาหาก้อง รวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ รับไป รับปูไป คุณก้องได้สติเฮือกสุดท้าย เขาจำคำลุงจ่อยพูดกับเขาตอนที่มาถึงได้ เขี้ยวเสือ เขาควักเขี้ยวเสือที่เผลอหยิบติดมือมาจากบ้านยาย ตอนวิ่งหนี ออกมา แล้วแทงสวนเข้าไปที่หน้าผากของร่างนั้นสุดแรงเกิด ร่างนั้นดิ้นทุรนทุราย เสียงกรีดร้องเปลี่ยนจากเสียงคน กลายเป็นเสียงคำรามต่ำๆ เหมือนเสือร้าย ควันดำพวยพุ่งออกจากปากและจมูกของยาย พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วจางหายไป ร่างของยายทรุดฮวบลง กลายเป็นศพไม่เกรียมแน่นนิ่งไปในที่สุด หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น คุณก้องป่วยหนักนอนซมอยู่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์ หมอบอกว่าเขาช็อกและร่างกายขาดน้ำรุนแรง ลุงจ่อยเล่าให้ฟังทีหลังว่า วิญญาณที่สิงยายคือปอบเจ้า ที่ยายรับขันมาเลี้ยงไว้แล้วคุมไม่อยู่ พอยายตาย มันเลยพยายามจะโดดเข้าสิงลูกหลานเพื่อสืบทอดร่าง แต่โชคดีที่ก้องมีเขี้ยวเสือของครูบาอาจารย์เก่าที่ยายเก็บไว้ ซึ่งน่าจะเป็นของที่ใช้สะกดมันตั้งแต่แรก ช่วยไว้ทัน คุณก้องขายที่ดินผืนนั้นทิ้งในราคาถูกๆ แล้วกลับกรุงเทพทันที ไม่เคยกลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลย
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของคุณก้อง ที่นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังในคืนนี้ หากคุณผู้ฟังมีเรื่องต้องการจะแบ่งปัน ส่งมาให้เราได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กดไลค์ กดติดตามนะครับ แล้วพบกันในเรื่องหลอนเรื่องต่อไป